ถ้าคุณอยากกินฟู้ดแพนด้าห้านาทีถึง
โหลครับ ครับลูกค้าอีกห้านาทีถึงครับ โอเคครับ
สวัสดีครับผม เอสโมโต ไทยแลนด์ ครับวันนี้ พี เอส พามาดูรถ แม่ทุกวันนี้ต้องเป็นลูกโตครับสี่วาล์วก็ต้องมา แต่คันนี้แม่งลูกโคตรโตเลยท่านผู้ชมสี่วาล์วใส่แล้วมันมีอุปสรรคอุปสรรคอะไรนั้นพอถอดปุ๊บรู้ปั๊บเลยขับไม่ได้ท่านผู้ชมขับไม่ได้ไม่ใช่ว่าไล่ไม่จบนะคันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าคุณอยากกินฟู้ดแพนด้าห้านาทีถึงผมบอกเลยห้านาทีถึงไม่ต้องรอนานฮัลโหลบอกสั่งปั๊บถ้าเกิดว่ารอนานนี้คือรอนานจากร้านค้านะ แต่บริการส่งถึงที่ผมบอกเลยไม่เกินห้านาทีไม่เกินห้านาทีจริงครับท่านผู้ชมไม่เชื่อผมใช่ไหมไปดูรถคันนี้เลย โคตรสดโคตรโหดไปไปชมกันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมน้องนุน
เจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่
นุนฟู้ดแพนด้าซิ่งเหยียดเค ห้านาทีจริงปะ
จริงพี่
ห้านาทีถึงแน่นอน
แน่นอน
คือถึงก็ถึงอะไร
ถึงพี่ ไม่รู้โค้งไหนแหละ
<laughs> คือแต่ถึงลูกค้าแน่นอนท่านผู้ชม
ครับ ถึงแน่นอนพี่
เฮ้ยราคาคุยเปล่าห้านาทีถึงเนี่ย
พี่สั่งได้เลย
อันนี้ไม่รวมในร้านนะ
ไม่รวมในร้าน
เออร้านทำเสร็จปุ๊บนับตั้งแต่ของอยู่ใน
ถ้าช้าช้าอย่างเดียวพี่
ทางเดียวคือ
สตาร์ท
สตาร์ท
ยังหนักเลยพี่
คันนี้ ถ้าลูกไม่ใหญ่พี่กลับบ้าน
ได้ ผม confirm พี่
ครั้งแรกของช่องด้วยพิเศษยังไงคันนี้
พิเศษใส่ไข่พี่ลูกโตแน่นอน
ลูกโตแน่นอนรอบที่แล้วมีคนดูถูกเยอะ
ใช่
เป็นไงล่ะไอคนที่คนดูถูกโดนเสยหน้าไปเลยหนึ่งล้านเจ็ดแสนวิวครับ
เออ <laughs> ไปได้พี่ไปได้
เมื่อก่อนเราเป็นตุ๊ดกันนะ
ใช่ ขอเป็นผู้ชายมั่งพี่ดัง หลายเดือนพี่วิ่งอะไร
เอ็นบอกว่า
ป่วยรันป่วยรัน
<laughs> มีคนมีคนรู้จักทัก
ใช่ใช่ใช่
อ่าเขาดูในช่องแล้วเขาบอกว่า
มาแล้วป่วยรัน
<laughs>
มาแล้ว
หนวดเคิร์ฟเลย อันนี้หน้าจริงๆครับท่านผู้ชมเหมือนโค้ชธงไหมโค้ชของนครปฐม เอฟ ซี แม่งโคตรเหมือนเลยยังกับญาติกันเลยพี่น้องกันปะเนี่ย
เนี่ยผมจะไปแอบแฝงอย่างนี้พี่
แกมีความรู้รู้เรื่องบอลไหมเหมือนโค้ชธงไหม
ไม่ ไม่รู้อะไรเลยพี่
ครึ่งควบลูกอะไรเงี้ย
ไม่รู้เลยพี่
เอาไม่มีนะ
ไม่ไม่รู้เลย
เฮ้ยดีดีดีแบบนั้น แต่โค้ชธงเจอโค้ชธงร้องจักเลยอะ <laughs> ท่านผู้ชมดูรถของน้องหนุนคันนี้เป็นคุรุสภาซิ่ง คันที่ถูกดูถูกรอบก่อนว่าเป็น
รถไม่มีวันทำติดพี่
สภาพอย่างมึงไม่เสร็จหรอก ไม่มีปัญญาทำหรอกถ้าพี่จำได้ ใช่ไหม
ใช่พี่
ทำแล้ว
ทำแล้วไปไกลไม่มีเบรกพี่
ลูกเท่าไหร่รอบที่แล้ว
หกสิบหกจากเก้าครับ
เล็กไป
ยังเด็กพี่ตอน
ยังเด็ก
เด็กๆก็ทำ กัน
baby baby พุทแพนด้าต้องห้านาที
ใช่
นี่เราโฆษณาให้เขาเต็มเลยนะจะเข้าช่องก็ได้นะครับฟู้ดแพนด้าครับปีหนึ่งก็ยอม
เข้าก็ได้นะครับ <laughs>
<laughs> ไม่แพงครับช่องผมเอา คันนี้ทำอะไรใหม่นอกจากกล่องฟู้ดแพนด้าห้ามบอกเลยนะวันนี้คือของแต่ง
นอกจากกล่องมีแต่เครื่องพี่อย่างอื่น
งอก เดิมๆเรือนใหม่เป็นเอ็มเอส
เดิมๆ เอ็ม เอส เอ็กซ์แท้ครับ
เอ็กซ์ครับผม
ใช้งานได้ครบ
คุรุสภาบอกหน่อยถ้าเอาคันนี้ไปวิ่งค่าน้ำมันมันจะพอไหมเนี่ย
ก็ ตีว่า ค่าเที่ยวเฉลี่ยก็ค่าน้ำมันก็หมดแล้วพี่
ครับผม
ครับ
รอบละยี่รอบละยี่สิบสามสิบ
ยี่สิบสามสิบ
ครับผมรอบหนึ่งห้านาทีหมดแล้ว
ห้านาทีหมดแล้วน้ำมันพี่
ครับ พี่มันนอนอยู่บ้านเถอะอย่าเหนื่อย <laughs> ปั๊มบนเป็นปั๊มตู้ปลาแบมโบ้ครับท่านผู้ชมมาดู
ตู้ปลาครับ
สีน้ำเงิน แดงน้ำเงิน
ครับ
ไปกันไม่ได้นะนะ แต่ก็ไปแล้วท่านผู้ชมมามาเรื่อยๆฝั่งนี้เลยหนุน
คุมไฟหน้าตาเพชรครับ
ครับผม
มือคลัตช์ก็เป็นโซนิกพี่แต่
โซนิกเลย
กับไฟเลี้ยวฮันนี่เวลครับ
ทางนู้นนะฮะ Honeywell ออกเสียงสิ
ฮันนี่เวล
ต้องเอาลิ้นออกมาเหยียบลิ้นตัวเองไว้ Honeywell
ฮันนี่เวล
<laughs> ไม่รู้คลิปพี่อะไร
กันสวัสดตัวบนก็เป็น ไอ้นุช เอดีพี่
ครับผมนี่งานแต่ง
ครับ งานแต่งใช้ไม่ได้
อย่างเดียว
โอลินตัวล่าง
โอ้โหแพนด้าที่นี่โคตรเถื่อนเลยครับโอ้มีรถคันนี้ขาดไม่ได้แม่งโคตรแรง
ปรับได้จริงครับ จาเจเกอร์ยี่สิบแรงแมวครับ
<laughs> ยี่สิบแรงแมว
<laughs>
แมวขวนนะ
หยอกหยอกพี่หยอก
แมวขวน
ครับ
เอ้า
ไล่จุดล่างเลยพี่
อ้าวหนุนไล่เลยครับไล่เลย
จุดล่างเป็นสเตทหก ตัว เทพจุดพี่
เทปสุดคือ
ครับ
ยี่สิบเอสุดตาราง
ยี่สิบเอจุดตาราง
ครับผม
ก๊อปแน่นอนครับ แล้วก็ปั๊มเมาส์นิจินพี่
<laughs> เออ
ครับแล้วก็จานทั่วไปครับ
ครับ
น็อตไทเทบ้างเลดบ้าง
ครับผม
ปนๆกันไปพี่
<laughs> ทำไป
ดุมย่อหน้าครับ
ครับผม
แล้วก็ขอบบูชิโดเจแปนครับ
เหมือนเขารู้งานนะฮะท่านผู้ชมผมไม่ต้องพูดอะไรเลยเป็น อี พี ที่ผมน่าจะสบายที่สุด อี พี หนึ่งครับ น้องหนุนตอนที่พี่เปิดตัวครับ
ครับ
พี่บอกว่าคันนี้ ดูที่เครื่อง คันนี้ ก่อนหน้านี้คือสี่วาล์ว แต่ พอใส่ปุ๊บมันเป็นอย่างนี้
ใช่พี่
บางแสน
ไอ้บางแขนพี่
เอาเงียบกิ๊บ <laughs> ชนบุรีชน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 
อ๋อ ครับ ฝาเดิมก็ไม่อยู่แล้วพี่
ผมมุกไม่ทันเลยกู ฝาเดิม
ลองเทียบแล้วฝาสีวาล์วมันยื่นออกมาอีก
ถึงไหน
ผมว่าติดล้อหน้าแน่นอน
ปาดยางออก
<laughs>
หรือไม่ทำส่งฮาเล่ก็ได้
ยื่นหน้าไปเลยพี่
เออยื่นหน้าไปเลยคันเดียวในไทย
น่าจะได้ขี่พี่
คุรุสภาฮาน่า <laughs> ชื่อชื่อชื่อ
<laughs>
อันนี้คือจอใหม่หมดเลยนะ
เจาะใหม่เพิ่มพี่
ท่านผู้ชมเห็นไหมเดี๋ยวผมมาเฉลยดู เฮ้ยเชี่ยร้อนว่ะ เห็นไหม ครั้งแรกของช่องไหม
ครั้งแรก
ครั้งแรกจริงๆของช่องเลยเอ้าไปเอาอย่างอื่นก่อนดีกว่าท่อ
ท่อลูกนี้มีที่มาที่ไปพี่
ไปไหนมาไหน
ลูกเก่าหกจากเก้า
ลูกเก่าหกหกชักเก้า
เขาขอสลับกับลูกนี้พี่
ลูกนี้คืออุบไว้ก่อน
ครับ
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่ลูกใหญ่
ตรงลูกไหม
ตรงครับตรงพี่
เอาถ่ายฟู้ดแพนด้าหน้าเขาหน่อยเดี๋ยวถ่ายแต่รถเดี๋ยวเขาไม่ได้ออกกล้องอีกนะ
โอ้ย
<laughs> เอาว่าไปว่าไป
ครับไล่มาข้างหลังก่อนเลยพี่
ครับไล่ไปเลย
ก็ ตัวทุ้งดิดหลังก็เป็นของ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบพี่
ครับผม หยบในเหรอ
หยบในพี่
อ๋อฮะ
หมกหมกแล้วก็ ยึดดิดหลังก็เป็นเลดทั่วไปพี่
ครับผม
ปั๊มตัวหลังก็เป็นเต่าทองนิชินครับ
ครับ
อามนุยครับ
อันนี้ไว้ซ้อนเมีย
ใช่ไว้ตอนเมียพี่
นี่ นี่เพิ่งใส่น้ำมัน
ถึง ถึงจะไม่แท้แต่ก็ดังนะจ๊ะ
<laughs> นี่ งานอะไรวะเนี่ย
โจกหลังโอลินพี่
ครับ
ก๊อปเกรดเอพี่
ก๊อปเกรดเอครับผมอ้าวดิสหลังด้วย
ยึดหลัง
ดิสหลังนิชินสวิงอาร์มหนุ่ยนะครับ
นิชินหนุ่ยครับ
ครับผม
จานทั่วไปพี่
จานทั่วไป
ครับ
จานตลาด
จานตลาด
ตลาดไหน
ตลาดสดพี่
ตลาดสด <laughs> โอ้โหนี่ป้ายนี้บอกบอกถึงอายุของรถเลย
อายุของรถพี่
ประมาณกี่คันแล้วเออกี่ปีได้แล้วครับน้องหนุนคันนี้
ผมประมาณนะพี่ ประมาณไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าพี่
แก่กว่าเราอีก
แก่กว่าแน่นอนพี่
โอ้โหคันนี้มีเล่มเอกสารพร้อม
ครบครับ
ไม่งั้นวิ่งฟู้ดแพนด้าไม่ได้
ไม่ได้พี่ไม่ได้
ไม่ได้
ครับ
โอ้โหนี่วิ่งสายไหนครับ
ตัวเมืองครับพี่
ตัวเมือง
ครับตัวเมือง
เฮ้ยไฟแดงห้านาที ไม่มีหรอก
ไม่มีพี่ไม่มี
ไม่มีแน่นอนเป็นไปไม่ได้ห้านาที
อ้อมพี่
โอ้โห
ลัดทุกไฟแดง
ลัดล้อใช่ไหมเอามาดูฝั่งนี้เลยครับสตรงสเตอร์ไล่ไปเลยครับน้องหนุน
ครับ ฝั่งนี้สเตอร์ยังติดใหญ่พี่แต่ว่าขี่สนุกเอามัน
เอามัน
บิดลอยบิดลอยพี่เป็นสิบสี่สามสิบครับ
ครับผม
สี่สองศูนย์ทั่วไปพี่
จัดไป
สแตนกลางก็เป็นสแตนเลสพี่งานขึ้นมือ
ขึ้นมือ
ครับ
ที่ไหนครับเนี่ย
ของ พี่ชายครับทำรั้วสแตนเลสแล้วก็
อ๋อเขาขึ้นให้เลย
เก็บเก็บ ครับเก็บเก็บทำไหม
โอ้ รวมขาเบรกด้วยไหม
ขาเบสด้วยครับ
โอ้
เจ้าเดียวนะครับ
งานดีงานดี
ครับ ก็
อ้าวคันเกียร์ครับขยับเข้ามา
คัน คันเกียร์หนุ่ยครับ
ของน้าหนุ่ยนะฮะ
ครับแล้วก็สแตนข้างก็เป็นไดสีทั่วไปพี่
ครับผม
นอกนั้น
คาบู
คาบูเคเลียมปากสามสี่พี่
ปากสามสี่คันนี้จะแรงไม่ได้ครับถ้าไม่มีสติกเกอร์ S Moto ครับเห็นไหม โอ้โหมีซ้ายมีขวา อย่าบอกว่าถ่ายเสร็จถอดออกเลยนะกูโคตรเคืองเลยนะ
ไม่ถอดพี่ไม่ถอด
เอออย่าถอดฮะ
บังลมนี้ไว้เพื่อพี่โดยเฉพาะเลย
นี่เอาท่านผู้ชมประมาณนี้ไปดูฝั่งนู้นเลยครับ
เพื่อเพื่อมันมีอะไรเกิดขึ้นเอ็กซิเดนกลางทางพี่อุปกรณ์ต้องพร้อม ไม่ใช่ไว้ไว้จูนรถพี่ไว้จูนรถ
เอาไปจูนรถ
ครับ ขี่ไปจูนไปพี่ ไม่ได้พี่กับข้างนี้กับข้างนี้ อ่ะ โดยม้วนทิชชู่กันก่อนพี่
ประมาณนี้ เฮ้ยเครื่องมันคืออะไรกันแน่เนี่ยที่บอกว่าห้านาทีถึงเนี่ย
อ่าอัพไปจากรอบก่อนเกือบหมดพี่หมดเลยแหละ อ่าลูกสูบขึ้นเป็นเจ็ดสิบสี่มิลครับแล้วก็ข้อเหวี่ยงขึ้นเป็นชักสิบสองมิล
ท่านผู้ชม เจ็ดสิบสี่ ชักสิบสอง
ครับพี่
จะโหดไปไหนวะ
น่าจะจบแค่นี้แล้วพี่แต่ว่า
มันสมควรจบ
<laughs>
มันโตมากแล้ว
ผมว่าจะไปอีกนั่นแหละ
ทำไมถึง ยอมขยับจากหกหกมาเป็นเจ็ดสิบสี่เลยล่ะ
อารมณ์มันคนละ feeling กันพี่เจ็ดสิบ
ยังไง
ขึ้นเจ็ดสิบกับหกหกกันหกหกมันเราเล่นท้ายพี่เดิน
อืม
เดินต่างจังหวัดจังจังหวัดสนุก
ครับ
แต่พอเป็นเจ็ดสี่ในอารมณ์กระชากมัน ผมว่ามัน สนุกดีนะขี่ในเมืองพี่
ที่บอกว่าครั้งแรกของช่องคืออะไร
ลูกสูบพี่
ลูกสูบ
ลูกนี้ผมว่าไม่มีใครใหญ่ตอนนี้อะพี่ในช่องตอนนี้
ไม่มีใครใหญ่แล้ว
ตอนนี้นะพี่
ตอนนี้ครับ
เดี๋ยวมีดราม่าอีก
ใช่แน่นอนครับตอนนี้ลูกคันนี้เท่ากับของช่างโตย
อืม
แต่ชักน้อยกว่าสองมิล
โอ้ ของของย่างโตยชักสิบสี่อ่ะพี่
ของช่างโตยเจ็ดสิบสี่ชักสิบสี่มีโอ หัวฉีด
อืม สุดสุดลำนั้นสุดพี่
แต่ณเวลาเนี้ยถ้าเป็นสายของคุรุสภาในช่องของเพสตลอดห้าปีที่ผ่านมาคือที่สุด
ขี่เล่นพี่ขี่เล่น
แต่ถ้าบอกว่าคันนี้แรงไหมท่านผู้ชมห้านาทีถึงอ่ะเขาเคลมมาอย่างนั้น ถ้าเกิดว่าห้านาทีไม่ถึงเขาบอกว่ากินฟรีตลอดชีวิต
ร้านไม่ช้าจ่าไม่บุกห้านาทีแน่นอนพี่
<laughs> ร้านไม่ช้าจ่าไม่บวกไม่โคตรได้สโลแกนนี้โคตรเยี่ยมเลยอ่ะ คิดได้ไงวะเนี่ย คิดนานยังเนี่ย <laughs> โอ้โห
พูดไปคิดไปพี่
พูดไปพี่บอกเลยนะ วันวันหนึ่งอ่ะ แกจะไม่ได้ถึงลูกค้าแน่นอน ไม่ไฟแดงไปไฟแดงหนึ่งแกก็โดนหมวกทองไล่
ผมว่าบุกตลอดทางเว้ย
แกนอนอยู่ที่บ้านเถอะพี่พี่พี่บอกงั้นนอนอยู่ที่บ้านเถอะน้อง ประมาณนี้นะ
ครับ
คาบูปากสามสิบสี่
ใช่พี่
มีอะไรอีกครับกล่องฟงกล่องไฟคันนี้
กล่องไฟก็เป็นตัวนี้ตัวใหม่พี่
โซนิกตัวใหม่ ทำอะไรบ้างไหม
ไม่ได้ทำพี่นอกจากนั้นร่างเดิมพี่ มีแต่ก็
ล่างเดิมข้อ
ครับ
สตาร์ทให้ดูหน่อยได้ไหมที่บอกว่า เฮ้ยลูกค้าได้กินเร็วแต่ถ้าไม่ได้กินเร็วเพราะสาเหตุนี้คืออะไร ท่านผู้ชมดูเองนะหนักเท่าไหร่หนุน
หนักเก้าสิบพี่
เก้าสิบดูวิธีการสตาร์ทของเขาครับง่ายหรือยาก ดีจนแบบเอาจริงๆแม่งกำลังขาไม่ดีแม่งรับรอง
โอ้ หมดแล้วพี่
หมดจริง สุด
เด็กๆอยู่แถวนี้นี่ หมดแล้ว
สุดมากหนุนสุดมากแพนด้าซิ่งคันนี้ครับท่านผู้ชมต้องยอมเขาจริงๆเจ็ดสิบสี่ ชักสิบสอง
ใช่พี่
โหดจริงๆค่าเครื่องหมดไปสามหมื่น
สามหมื่นกว่าได้พี่
เมียรู้ป่ะนะ
รู้วันนี้แหละพี่รู้ตอนที่พี่พูดนี่แหละ
ตายแล้ว
ไม่เป็นไรพี่
ยืนดูอยู่นอน
ผม
<laughs> ยืนดูอยู่นอน
ผมมีอาจารย์ดี
ถ้าค่าสินสอดนี่อิดออดอิดออดเนี่ย แต่ถ้ารถนี้เต็มที่
พี่ไม่ ไม่พูดพี่ไม่พูด
เฮ้ยไม่เป็นไรหน้ากล้องพูดได้ทุกอย่างหลังกล้องค่อยเคลียร์
อืมหลังหลังกล้อง ผมเคลียร์พี่
โอเคสุดท้ายแล้วฝากอะไรหน่อยหนุนอ่ะ
สุดท้ายแล้วไม่ฝากอะไรพี่รอบนี้ขอเป็นกำลังใจให้คนที่ปั้นอยู่ก็พอพี่
นี
สู้ต่อไปครับ
่ นี่
อย่าไปยอม
รอ รอขึ้นมาทันทีกับผมไปเคลียร์ที่บ้านเองนะเดี๋ยวลืมเข้าไปติดตาม
ครับ
Facebook ของน้องหนุนด้วยนะครับเพจขึ้นไว้หน้าหน้าคลิปแล้วครับเรียบร้อยแล้วหนุนขอบคุณมากน้องสำหรับเวลาวันนี้ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับพี่
เอสโม Thailand ครับอยู่กับหนุนแพนด้าซิ่งแล้วก็ดรีมคุรุสภาเจ็ดสิบสี่ชักสิบสองคาบูปากสามสิบสี่คันแรงคันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ ครูรุสภาพี่